เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือน สาม ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ต้องระวังการทำอะไรแบบเสี่ยงๆ ใช้ทางลัด อย่าคิดว่าทุกอย่างจัดการได้ง่าย จนทำงานแบบลวกๆ ควรฟังคำตักเตือนของผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน ลดความเอาแต่ใจลงมาสักหน่อย อย่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น เพราะบางทีคุณก็ไม่ได้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนโกง การเงิน ธุรกิจที่ทำอยู่กำลังออกดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยว วันนี้การเงินคล่องมือดี มีเข้ามาสม่ำเสมอ ส่วนใหญ่แล้วมาจากงานประจำ หรือธุรกิจส่วนตัว ที่คุณอดทนบากบั่นสร้างมาอย่างยาวนาน วันนี้มีโชค ไม่มีปัญหาด้านการเงินใดๆ ความรักและครอบครัว ถ้าคุณเป็นหนุ่มโสด วันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับหญิงม่ายที่มีเสน่ห์และร่ำรวย ขอให้ลองเปิดใจเข้าหาดู ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว จะพบกับความสุขความสมหวัง มีเกณฑ์ได้ซื้อหาของชิ้นใหญ่ หรือของมีค่าเข้าบ้านอีกด้วย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลานบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจ และความนิยมชมชอบ เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน ทำงานวันนี้มีความวิตกกังวลสูง ไม่ค่อยมีสมาธิ และมักจะมองอะไรในแง่ร้าย ทำให้วันนี้งานที่ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ระวังการถูกตำหนิจากนายจ้างหรือผู้ใหญ่ในจุดนี้ด้วย หากทำการค้าขาย ก็มักจะกลัวการถูกเอาเปรียบ หรือบางทีก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรเด็ดขาดได้ทันท่วงที ทำให้เสียประโยชน์ ต้องตั้งสติให้ดี การเงิน ธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าขาย หรือขนส่งกับต่างประเทศ งานการท่องเที่ยว ขายของที่ระลึก จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ทั้งยังมีโชคทางการเงินหลายทาง หวังเงินจากทางใดไว้ ก็มีเกณฑ์สมหวังสูง ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่เคยแอบชอบกันมาก่อน คู่รักที่แต่งงานแล้ว ก็จะได้รับข่าวดีเรื่องการมีบุตร หรือได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน และกลับมาพร้อมกับทายาทที่คุณรอคอย วันนี้จะพบมิตรที่ดีในงานสังสรรค์ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานเจรจาติดต่อ หรือต้องออกไปพบลูกค้า ติดต่อราชการ จะราบรื่นเป็นพิเศษ คุณจะพบคนที่คอยช่วยเหลือทางด้านการงาน ได้เพื่อนคู่หูที่ถูกใจ เข้าขากัน งานนายหน้า ประชาสัมพันธ์ จะก้าวหน้าและต่อยอดไปได้ไกล ส่วนงานค้าขาย มีเกณฑ์พบคู่ค้าที่ดี ดีลงานได้สำเร็จเป็นที่พอใจ การเงิน หากมีปัญหาการเงินอยู่ จะพบทางออก แต่อาจต้องใช้เวลาสักหน่อยจึงจะคลี่คลายได้ วันนี้หาเงินได้เรื่อยๆ ไม่ได้ขาดมือ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มมากกว่าเดิมเท่าไหร่ อาจต้องเสียเงินกับการเดินทางโยกย้ายถิ่นฐาน หรือย้ายงาน ความรักและครอบครัว ระวังการมีปากเสียงกันของคนในครอบครัว ทั้งที่ยังรักกัน แต่ก็ไม่ค่อยยอมกัน ถือทิฐิกันมาก จนบอบช้ำทุกระทม ซึ่งควรหันมาทำความเข้าใจกัน ใช้ความรักเป็นตัวตั้งดีกว่า คนโสด ยังไม่เหมาะกับการมีคู่ รักใครชอบใคร ก็ยังไม่สมหวัง สีมงคล สีเขียว เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน การงานจะเหน็ดเหนื่อย และต้องอดทน บางคนจะต้องเปลี่ยนงาน ออกจากงานทั้งที่ยังไม่พร้อม อย่างไรก็ดี คุณควรชะลอการลงทุน การตัดสินใจทางการงานที่สำคัญไว้ก่อน บางทีทำงานหนักและจริงจังเกินไป ก็กลับเสียมากกว่าได้ การเงิน งานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศจะทำรายได้ให้กับคุณมากเป็นพิเศษคุณมีเกณฑ์ชนะการแข่งขันที่มีผลรางวัลเป็นเงินหรือทรัพย์สินที่มีค่าคุณจะโดดเด่นในการสร้างรายได้แต่ก็จะจ่ายเยอะเพราะค่อนข้างใช้เงินเก่งยังไงก็แบ่งเก็บออมด้วย ความรักและครอบครัว คุณต่อสู้เพื่อให้ได้ใจคนที่หมายปอง มองความรักเป็นเหมือนเกมที่ต้องเอาชนะวันนี้หากมีคู่แข่งหัวใจคุณก็จะชนะได้อย่างไม่ต้องสงสัยแต่ก็ไม่ได้ง่ายดายนักอุปสรรครักมีไว้ให้พุ่งชนคนมีครอบครัวจริงจังในการสร้างครอบครัวให้มั่นคง สีมงคลสีส้มสีแสดเสริมความน่าเกรงขามความเด็ดขาดและอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงเหนือเสริมความกระตือรือร้นความคิดสร้างสรรค์และมุ่งมั่นในการงาน เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้คุณจะสนุกกับงานรวบหลายงานมาทำเองซึ่งจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีงานใหญ่ๆที่ต้องรับผิดชอบสูงจะโดดเด่นและสร้างชื่อเสียงให้กับคุณงานค้าขายมีเกณฑ์ขยายกิจการออกไปหรือได้เพิ่มหุ้นส่วนถึงงานจะเหนื่อยหนักแต่คุณก็ยังกระตือรือร้นดี การเงิน เงินหายากแถมยังต้องระวังคนมาหลอกลวงต้มตุ๋นควรรักษาทรัพย์สินที่มีให้ดีอย่าใส่ของมีค่าล่อตาโจรและไม่ควรไว้ใจใครเรื่องเงินวันนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคหรือให้ใครยืมเงินเป็นอันขาดมีเกณฑ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินสีเทาเงินใต้โต๊ะที่จะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ ความรักและครอบครัว ความโรแมนติกของคุณเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณโดดเด่นมากกว่าใครๆในวันนี้ความเจ้าชู้เล็กๆและการรู้จังหวะในการหว่านเสน่ห์ของคุณทำให้หลายคนต่างหลงไหลคนมีครอบครัวแล้วก็ยังเนื้อหอม สีมงคลสีแดงสีทองเสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงินปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคลทิศตะวันตกเสริมสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่นได้รับความเมตตามีเสน่ห์ผู้พบเห็น เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณทำงานได้ราบรื่น ไม่ค้างค้าง ปัญหาในงานที่มีอยู่จะคลี่คลาย บางคนทำงานล่วงหน้าไปได้อีกด้วย งานที่เกี่ยวกับการวิ่งเต้นสร้าง connection จะโดดเด่นและสร้างชื่อเสียง ผู้ใหญ่เพศหญิงที่มีบุคลิกคล่องแคล่ว จะนำโชคด้านการงานมาให้คุณ การเงิน คุณจะมีโชคจากการเล่นหุ้น เล่นแชร์ หรือการปล่อยเงินกู้ ถ้าคุณเป็นคนขยันในการหาเงิน ก็จะพบช่องทางใหม่ๆในการทำเงินได้อีก จะมีโชคทางการเงิน เฉลียวฉลาดในการบริหารเงิน มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น ความรักและครอบครัว คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ ความรักของคุณจึงเป็นความรักที่เข้าใจกันและกันเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าความเสน่หาระหว่างกันจะลดน้อยลง แต่มันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตคู่ ไม่ใช่ทั้งหมด การอยู่ร่วมกัน จึงเป็นการอยู่อย่างเข้าใจ ถึงจะไร้เสน่หาก็ตาม สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพจากผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ เวลามงคล หกนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน ไม่ว่างานจะยากหรือหนักแค่ไหน วันนี้คุณเอาอยู่ ได้แสดงศักยภาพความเป็นผู้นำออกมาอย่างเต็มที่ หากคุณมีลูกน้อง จะได้รับความยำเกรง จากความเฉียบขาดและเอาจริงเอาจังของคุณ ไม่ว่างานใดที่ตั้งใจไว้ จะประสบความสำเร็จด้วยดี การเงิน คุณบริหารเงินได้อย่างเฉียบขาด ตรงไปตรงมาในการหารายได้ อาจจะเคี่ยวไปหน่อย แต่ก็ทำให้เงินที่มีอยู่ไม่กระเด็นไปไหน งานที่ต้องใช้ความเด็ดขาด งานทวงหนี้ จะทำเงินได้ดี วันนี้อาจต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องเงินทองกับผู้หญิง ซึ่งคุณไม่ควรใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคนคนนี้ ความรักและครอบครัว คนที่มีฐานะดีเท่านั้นที่คุณจะสนใจมอง ทำให้บางที คุณก็มักจะมองคนแต่เพียงภายนอก ทำให้การเลือกคู่ของคุณเกิดความผิดพลาด ไม่สมหวังได้ คนมีคู่ เอื้อเฟื้อกันให้มากขึ้น อย่ากลัวจะเสียเปรียบกัน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล เป็นที่รักใคร่ และมีเสน่ห์ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สามนาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะตกงานอย่างกระทันหัน จากการถูกให้ออก การเลิกกิจการ ส่วนคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว ไม่ควรเริ่มกิจการใหม่ในวันนี้ ให้ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นระหว่างทำงานด้วย อย่าประมาทเด็ดขาด โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกับเครื่องจักร และต้องใช้รถใช้ถนน การเงิน การเงินมีเข้ามามากแบบไม่ขาดสาย หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด คุณมีเกณฑ์ได้รับมรดก งานที่ทำอยู่ จะสร้างผลกำไรให้กับคุณสมกับที่คุณตั้งใจไว้ คุณดวงดีมากในเรื่องเงิน ความรักและครอบครัว วันนี้อาจจะถึงเวลาแล้ว ที่คุณต้องใช้เหตุผล ในการปรับระดับความสัมพันธ์ให้ถูกต้องและสมดุล บางคนจะเริ่มยอมรับได้ ไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลกับสิ่งที่ได้รับ ว่าเขารักหรือเห็นความสำคัญคุณมากพอ ที่คุณจะยังเทใจให้เขาอยู่หรือไม่ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ ความอดทนมุ่งมั่น ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพดี จิตใจเข้มแข็งร่าเริง เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา